อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนชั้นป.5 นะคะ มาพบกับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในภาคเรียนที่2นี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง เรามาดูหลักการของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่ในหลวงรัชกาลที่9นะคะ ทรงมีพระดำรัสชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิตแก่คนไทยนะคะ เพื่อให้สามารถพึ่งตนเอง ทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจเพื่อสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจได้ในระดับบุคคล ครัวเรือน ชุมชน และประเทศ โดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่ามากที่สุด มีการนำภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งเป็นความรู้ความสามารถที่บรรพบุรุษในแต่ละท้องถิ่นได้สร้างสรรค์และถ่ายทอดมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ เศรษฐกิจพอเพียงคืออะไรคะนักเรียน ตอบได้ไหมคะ คำว่าพอเพียงหมายถึงพอมีพอกิน คือมีกินมีใช้ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่หรูหรา ไม่เบียดเบียนผู้อื่น เศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้หมายความว่าทุกครอบครัวต้องผลิตอาหารเพื่อบริโภคเอง ทอผ้าใส่เอง แต่สมาชิกในชุมชนต้องมีความพอเพียง มีความพอประมาณ ไม่โลภมาก และมีเหตุผล บางสิ่งบางอย่างที่ผลิตได้มากกว่าความต้องการในการบริโภค ก็นำออกจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ตนเอง ครอบครัว และชุมชน เศรษฐกิจพอเพียงคือการพัฒนาที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานสายกลางโดยคำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี โดยมีความรู้และมีคุณธรรม เดี๋ยวครูจะสรุปเป็นแผนภาพดังนี้นะคะ ทางสายกลางก็คือพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวนะคะ เงื่อนไขความรู้ รอบรู้รอบคอบ และก็ระมัดระวัง เงื่อนไขคุณธรรมก็คือมีความซื่อสัตย์สุจริตขยันอดทน มีสติปัญญา และก็มีการแบ่งปันกันนะคะ นำไปสู่ชีวิตที่ดี เศรษฐกิจที่มั่นคง สังคมที่ดี สิ่งแวดล้อมที่ดี และก็วัฒนธรรมที่ยั่งยืนนะคะ มีความสมดุล มั่นคง และยั่งยืนนะคะ พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง พอประมาณหมายถึงอะไร พอประมาณก็หมายถึงความพอดีที่ไม่มากและไม่น้อยเกินไป ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นนะคะ ไม่ใช่ว่าประหยัดจนเราจะกินอะไรก็ไม่ได้ ไม่ใช่นะคะ มีเหตุผลหมายถึงจะทำสิ่งใดต้องตัดสินใจโดยใช้เหตุผล จะซื้ออะไรเราต้องมีเหตุผลว่าควรซื้อหรือไม่ควรซื้อเพราะอะไรนะคะ มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเองนะคะ หมายถึงจะทำสิ่งใดต้องทำแบบมีหลักการ ทำตามขั้นตอนอย่างถูกต้อง ซึ่งเป็นการเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหาเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงของสังคมนะคะ เรียนเสร็จแล้วให้นักเรียนทำใบงาน ใบนี้นะคะ แล้วก็ส่งในไลน์ส่วนตัวของคุณครูสำหรับวันนี้จบแล้ว อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เจอกันใหม่ในคาบหน้า